ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
พี่เล็กกาฬสินธุ์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟัง พี่เล็กพร้อมๆกัน พี่เล็ก
สวัสดีครับป๋า
คืนนี้เป็นประสบการณ์ของญาติพี่เล็กเกิดขึ้นที่เขื่อน ที่กาฬสินธุ์หลายสิบปีก่อนที่แล้วเชิญครับพี่เล็กเชิญฮะ
ครับ คือญาติคนนี้เป็นญาติทางแฟนเลยนะครับทางเมีย
ฮะ
เอาผมเรียกว่าลุงแล้วกันลุงหมาน ผมกลับมาอยู่บ้านน่าจะปีนี้น่าจะปีที่3แล้วล่ะเมื่อก่อนเขาอยู่ที่กรุงเทพที่สมุทรปราการนั่นแหละทำงาน
ฮะ
พอกลับมาอยู่บ้านก็ได้มาสนิทกับลุงเพราะว่าเวลาไปหาปูหาปลาก็ไปด้วยกันตลอด
ฮะ
แกก็ตอนนี้น่าจะ60กว่าจะ70แล้วล่ะลุงคนเนี้ยแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่หาปลาเก่ง
อืม ฮะ
เรื่องที่จะเล่านี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของแกนะ
ฮะ
ปีตอนนั้นที่เขาสร้างเขื่อนใหม่ๆป๋าประมาณปี 2510อ่ะ
ครับ
หมู่บ้านที่เนี่ยหมู่บ้านแฟนเนี่ยต้องขยับหนีน้ำขึ้นมาป๋าเพราะว่าน้ำมันท่วม
อา
ที่ขยับได้ก็ขยับขึ้นมาแต่ที่มันขยับไม่ได้ก็คืออย่างพวกไร่นาที่น้ำท่วมเนี่ย
อืม
ทางกรมธนารักษ์ก็มีชดเชยมีจ่ายเงินให้ ชาวบ้านไป ก็คือแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่ตรงนั้นก็ยังสามารถทำกินได้นะป่านะถ้าเป็นหน้าแล้งน้ำไม่ท่วมเขาก็จะปลูกไร่ปลูกมันกันแต่ว่าเพียงว่ามันไม่เป็นโฉนดไม่มีอะไร
ครับ ฮะ
ตอนนั้นน่ะก็คือ ก่อนที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยบริเวณตรงนั้นมันจะเป็นป่า
ฮะ
เป็นป่าเป็นวัดเป็นอะไรที่มันเอาขึ้นมาย้ายขึ้นมาไม่ได้ก็จะถูกน้ำท่วมไปใช่ไหมป่า
ฮะ
แล้วก็ท้ายบ้านน่ะที่เคยเป็นป่าช้าน่ะอันนั้นก็น้ำท่วม คำว่าเป็นป่าช้านี่ก็คือ ไม้ป่าไม้มันจะมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ไปตัดไปโค่นเนาะมันเป็นที่สาธารณะ
ฮะ
พอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า ไม่กี่สิบปีต่อมาเนี่ยป่าพวกนี้มันก็ล้มป่าต้นไม้พวกนี้ก็ตายล้มใช่ไหม
ครับ
โดยปกติเนี่ยทางธนารักษ์ทางกลุ่มประมงเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาไปเอาไม้พวกนี้ขึ้นมาเพราะว่ามัน ทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายธรรมชาติเนาะเป็นบ้านของปลาไป
ครับ
ผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะปลาเพราะผมหนาว
ฮะ
<laughs> เพิ่งขึ้นจากนา ต้องขอโทษปลาเพราะคุณผู้ฟังเสียงผมอาจจะสั่นๆหน่อยตอนนี้หนาว
ฮะ หนาวใช่ไหมคืออากาศเย็นหนาวแล้วใช่ไหมที่กาฬสินธุ์
เย็นเย็นเลยป่าตอนนี้
ฮะ
คือพอ ลุงหมาเนี่ยป๋าแก คือด้วยความยากจนนะเนาะแกก็ไม่มีอาชีพเสริมอะไรต่างๆใช่ไหม
ฮะ
แกก็เลยไปแอบเอาไม้พวกนี้ป๋าขึ้นมาจากน้ำ
อืม
ต้นที่มันทำอะไรไม่ได้แกก็เผาถ่านขายมั่ง
ครับ
ที่มันพอจะทำประโยชน์ได้ก็เอาไปทำรั้วทำเสาทำอะไรต่างๆเนี่ยป๋า
ครับ
แต่ก็ โดนจับไปหลายรอบเหมือนกันก็โดนฟ้องโดนอะไรไปหลายรอบ ติดคุกไปบ้างก็มี
อืม
ที่ลุงหมาเนี่ยแต่ก็ไม่เข็ดไม่หลาบหรอกเพราะว่ามัน
ท้อง
ไม่มีอาชีพอื่นทำอ่ะ
เออ ท้องยังหิวนะต้องทำ
ใช่ครับ จนแกทำแพป่ะเป็นถัง200 ลิตรอ่ะทำแพแล้วก็มีคานเหล็กแล้วก็มีรอก
อา ฮะ
ที่จะชักลากไม้ขึ้นมา
ฮะ
ถ้าเป็นท่อนใหญ่ๆท่อนใหญ่สัก 2-3 คนโอบเนี่ยแกก็จะใช้ ก็จะมีน้องชายแกไปช่วยกันป่า คือลักษณะการเอาไม้คือดำลงไปใต้น้ำนะป่านะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็โซ่ ไปคล้องแล้วก็ปากนกแก้วนะคล้องโซ่ใช่ไหมป่าแล้วก็ชักลอกขึ้นมา
ฮะ
แล้วก็เอาเรือหางยาวลากเข้าฝั่งแล้วก็จากนั้นก็เอารถไถลากเลย
ฮะ
ซึ่งส่วนมากจะต้องทำกลางคืนเพราะว่ากลางวันนี่ถ้า
อืม
มีคนเห็นมีคนอะไรไปฟ้องกันนี่แกก็จะโดนอีกอะไรอย่างเงี้ยป่า
ครับครับ
แกก็ดำเนินอาชีพนี้อยู่มานานพอสมควร ทีนี้มันมี ร้านเฟอร์นิเจอร์ไอ้ร้านหนึ่งป่าที่เขาอยู่ในตัวเมืองอะเนาะ
ครับ
เขามาเห็นไม้ของ ลุงหมาเนี่ย
อืม
ไม้ที่มันอยู่ใต้น้ำป่า เคยเห็นไหมมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอะที่มันเป็นลายที่โดนน้ำกัดอะ
ครับ
ไม้พวกนี้ปรากฏว่า ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านเนี้ยเขาชอบเพราะว่าเขาว่ามัน อะไรมัน คลาสสิกดีเขาจะเอาไปทำประดับสวนอะไรต่างๆนะป่านะ
ครับ
เขาก็เลยมาซื้อไม้ของลุงหมาเนี่ยหมดเลยทั้งเสารั้วทั้งเสาคอกวัวคอกควายก็รื้อไปหมดเลย
อา
แล้วเขาก็เอา ไอ้เสาปูนซื้อเสาปูนมาทำให้
ครับ
ปรากฏว่ามันราคามันได้ดีกว่าที่แกไปเผาถ่านขายปลาเพราะว่าท่อนแต่ละท่อนนี่ก็ได้หลายตังค์
ครับ
จนเขามาเอาไม้แกไปหมดเลยแล้วเขาก็ร้านเนี่ยก็ถามตามานว่ายังพอมีไหมไม้น่ะ
อืม
ลุงมานก็เลยบอกว่ามีมันก็อยู่ใต้น้ำนั่นแหละที่เราเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะบางต้นก็ใหญ่
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่มันเยอะจริงๆก็คือตรงป่าช้าเก่านั่นแหละที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเยอะมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยแกก็พูดตรงๆอะเนาะ
อืม
ร้านก็เลยบอกว่าเฮ้ยลุงสักงั้นไปเอาขึ้นมาดิเดี๋ยวผมซื้อหมดเลย
เออ
ถ้าต้นใหญ่ต้นดี มันก็หลักพันหลักหมื่นเลยนะลุงเขาก็พูดเนาะ
ครับ
พอแกได้ยินป๋าแกก็ เป็นพันเป็นหมื่นเลยเลยวะต้นไม้ ที่อยู่ใต้น้ำพวกนี้ใช่ไหมแกก็
เออ
เอาวะ ซึ่งปกติป๋าแกจะไม่ไปยุ่มย่ามที่ป่าช้านะป๋าเพราะแกก็กลัวใช่ไหม
ครับ
ตามปกติคนสมัยเก่าก็จะกลัวผีแหละป๋า
ฮะ
ยิ่งอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าโหเงินมาล่อใจป๋าเงินเป็นหมื่นอ่ะ
อืมอืม
แกก็เลยลองเลยวันนั้นเพราะทั่วไปแกก็เอาขึ้นมาเกือบจะหมดแล้วล่ะแต่ว่าอยู่บริเวณป่าช้าเนี่ยไม้มันยังชุกอยู่
ครับ
คืนนั้นแกก็ไปกับน้องชายป๋า
ฮะ
เรือหางยาวลำหนึ่งแล้วก็ลากแพ เนี่ยไป
อืม
ตอนนั้นก็คือช่วงกลางวันอ่ะแกมาดำดูแล้วป๋าว่าแกจะเอาท่อนนี้นะคืนนี้แกจะเอาท่อนนี้ท่อนนี้แกวางแผนไว้แล้ว
ฮะ
แล้วแกก็จะหย่อนปุ่มไว้ก็คือลักษณะก็คือเป็นขวดน้ำพลาสติกป๋าเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าจุดนี้แหละที่แกจะลง
อา
พอกลางคืนพวกก็ไปจุดนั้นแหละป๋า พอแกไปถึงจุดใช่ไหมป๋าก็จอดเรือแล้วก็ ให้น้องชายเนี่ยประกอบแพเพราะแพแกไม่ได้ประกอบมา
ฮะ
ประกอบคานเหล็กใส่แพที่เป็นถัง2 ลิตรถังพลาสติกอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บแกก็เอา
อา
โซ่เนี่ย ดำน้ำลงไป ตอนนั้นระดับน้ำน่าอยู่ประมาณสัก3 เมตรป่า 3 ถึง 4 เมตรแหละ
ฮะ
ไม่มีอุปกรณ์ช่วยดำนะป่านะ
ฮะ
ดำลงไปเลยกั้นหายใจแล้วก็ดำลงไป แล้วก็ใช้โซ่เนี่ยไปคล้องไอ้ท่อนไม้ตรงเนี้ย พอคล้องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะชักลอก พากันชักลอกขึ้นมาใช่ไหมป่า
ครับ
ทีเนี้ยเนื่องจากว่าบริเวณนี้มันเป็นป่าช้าเก่าเนี่ย พอแกไปคล้องจุดแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยจุดที่สองเนี่ย คือจะไม่ต้องคล้องสองจุดป่ามันจึงจะชักขึ้นมาได้ คือไม้มันท่อนยาวเนาะ
ฮะ ฮะ
ถ้าจุดเดียวเนี่ยไม้มันจะเอ็นไปเอ็นมามันอาจจะเอาขึ้นยากก็ต้องคล้องสองจุดใช่ไหมป่า
ฮะ ฮะ
โดยแกกับน้องชายเนี่ยก็จะลอกคนละตัวจะดึง แต่ปัญหาของแกก็คือคืนนั้นนะป่า จังหวะที่แกดำลงไปเนี่ย
ครับ
จุดแรกแกคล้องเสร็จแล้วเนี่ย มันเหมือนมีอะไรมันมา
อืม
ไล่ตรงคอตรงหลังแกป่ะ
อืม
ลักษณะเหมือนเส้นผมอะป่ะ
โอ๊ยจริงเหรอ
ใช่มันมา
คอเคลียร์อา
ฟึดฟัดฟึดฟัด แต่ว่าปลาวิ่งชนก็ไม่ใช่ป่าเพราะว่าแกบอกว่ามันจะเป็นสาหร่ายจะเป็นสาหร่ายอะไรสักอย่างนี่แหละ
อา
คือกลางคืนเนี่ยป่าคือลืมตามองก็มองไปเห็นแล้วอยู่ใต้น้ำด้วยใช่ไหม
ครับ
แกก็เฮ้ยมันอะไรอะไรแกก็สงสัยอยู่ จนแกคล้องโซ่จุดที่สองเสร็จอะป่า
อืม
ไอ้นี่มันก็ยังมาไล่อยู่ที่ก้านคอแกป่าไล่อยู่ตามหลังอะเพราะว่าแกก็ไม่ได้ใส่เสื้อเนาะ
เออ ฮะ
แกก็เลยคว้าป่า
เออ
คว้าเลยแกอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรเป็นสาหร่ายหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
เออ
นะครับแกก็เลยคว้าขึ้นมา พอแกขึ้นมาที่เรือใช่ไหมแล้วก็น้องชายก็ให้ไฟเอาให้น้องชายเอาไฟส่องดูป่ะ
ฮะ
มันเป็นเส้นผมจริงๆป่ะ
ว้ายเป็นปอยผมเหรอติดมือเหรอ
ใช่ ครับ สยายยาวเลยแกก็โยนทิ้งเลยป่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สาหร่ายแล้วใช่ไหม
เออ เออ
แกก็มานั่งสั่นนั่งนั่นอยู่น้องชายก็ถามเป็นอะไรใช่ไหม แกก็บอกว่าอุ้ย กูว่าเราไม่เอาตรงนี้ดีกว่าไหมกูว่าเราเข้าบ้านดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
อืม
น้องชายก็บอกเฮ้ยไม่เอาได้ไงพี่น้ำมันก็มาแล้วทุกอย่างก็ลงทุนไปเยอะแล้ว
อืม
เนี่ยของโซเสร็จแล้วเนี่ย เอาขึ้นดีกว่า
เออ
อย่างนั้นก็ได้ท่อนหนึ่งก็ยังดีอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เลยพากันชักป่า ชักลอก
ฮะ
แก้แก้แก้เนี่ยเพื่อจะดึงไม้ขึ้นมาใช่ไหม
เออ
เออว่าไม้ต้นนั้นต้นนั้นป่าไอ้ตรงปลายมันอ่ะก็มันเป็นล้มธรรมชาติอ่ะไม่ได้เลื่อยไม่ได้ตัดใช่ไหมป่ากิ่งก้านมันก็ยังเยอะใช่ไหม
ครับ ครับ
พอชักไปชักไปปุ๊บเนี่ย ไม้มันก็จะเริ่มขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น จังหวะนั้นน่ะจริงๆแล้วจุดที่รับน้ำหนักก็คือแพเป็นทางสลิดป่านะไม่เกี่ยวกับเรือนะ
ครับ
แต่ว่าเรือแกเนี่ยป่ามัน ถูกเขย่าโค้งเคงโค้งเคงอ่ะ
เออ
มันกับว่าเอ้ยจะว่าขึ้นแรงก็ไม่น่าจะแรงอะไรเงี้ยแกก็ ชักลอกไปด้วย แล้วก็มองซ้ายมองขวาไปด้วยเลยป่า
ฮะ
ทีเนี้ยจังหวะที่ ยอดไม้เนี่ยที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันแห้งกลางแล้วเนี่ยกับต้นกับรากมันกำลังโผล่ขึ้นมาป่ะ
อืมอืม
จุดที่ยอดตรงนี้มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีเฉพาะไอ้ยอดไม้ป่ามันโผล่ ป่านึกภาพออกไหม
นึกตามอยู่ครับ
มันยอดไม้ที่ว่ามันไม่มีใบแล้วนะป่านะเป็นกิ่งก้านแต่ว่ามันดำไปแล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่น้ำใต้น้ำนานเป็นสิบสิบปีใช่ไหม
เออ กิ่งก้าน ครับ ฮะ
พอมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันมีหัวคนโผล่ขึ้นมาเป็นสิบสิบหัวเลยป่า
เสียบกิ่งไม้อยู่เหรอ
ไม่ป่าโผล่ขึ้นมาตามไม้นั่นแหละ
โห เออ
แล้วแต่ละตาแต่ละคู่เนี่ยมองแกกับน้องป่าจ้องตาเขม็งเลย
เออ
ที่แกเล่า
ฮะ
ทีเนี้ยน้องชายแกก็เห็นใช่ไหมป่า
ฮะ
จังหวะนั้นน่ะ ก็รู้แล้วแหละว่าโอ้โหนี่เราโดนผีหลอกแน่ๆคิดว่านะ
อืม อืม
จังหวะที่ จะทิ้งแพจะทิ้งไม้เนี่ยเพื่อที่เอาเรือ คือตัดสินใจแล้วแหละว่าจะขับเรือเข้าฝั่งเลยป่า
ฮะ
ปรากฏว่าพอแก มาที่เรือ ขึ้นจากแพเนี่ยคือออกจากแพ ไม้เนี่ยมาที่เรือหางยาวที่จอดเทียบกันอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
ตรงกาบเรือป๋ามือนี่เกาะเรือแกเต็มเลยป๋า
ว้าย ว้าย อืม
เขย่าเรือแกโค้งเคงโค้งเคงเลยทีเนี้ย
เออ
น้องชายแกเนี่ยโดดน้ำก่อนเลยป๋า
ว้าย
คือตอนนั้นโดดน้ำแล้วตรงที่จุดที่แกอยู่กับฝั่งเนี่ยป๋าประมาณเกือบ300 เมตรอ่ะ
โอ้ไกลนะ
ไกลป๋า มองแทบจะไม่เห็นฝั่งแหละก็คือน่ะ
เออ
แต่ก็ด้วยความที่ว่าแกอยู่มานานไงแกก็จำทางที่จะเข้าฝั่งได้แกก็ว่ายเข้าฝั่งกับน้อง
เออ
ครับพอตอนเช้าเนี่ยแหละพอตอนเช้าเนี่ย พอจะตั้งสติได้ใช่ไหมแกก็พา
เออ
ชาวบ้าน 2-3 คนนั่งเรือไป เพื่อจะไปเอาเรือแก ปรากฏว่าเรือหางยาวแกป๋าทั้งเรือทั้งเครื่องเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำแล้ว แต่แพเนี่ยแพยังอยู่ที่เดิมนะป๋านะแต่ว่าไม้เนี่ย
อ๋อ ฮะ
ไม้ที่มันโผล่พ้นน้ำมาแล้วเมื่อคืนเนี่ย มันเหมือนกับมีใครไปปล่อยรอกลงป๋า
ฮะฮะ
ไม้ท่อนนั้นกับเรือแกเนี่ยไปนอนข้างกันอยู่ใต้น้ำมัน ไอ้เหมือนกับเชื่อว่า ไม้นี่เหมือนกับว่ายังไม่มีใครไปแตะต้องมันป่ามันไปอยู่ท่าเดิมเลย
ฮะ
แต่ว่าเรือหางยาวแกเนี่ย ไปจมอยู่ข้างข้างต้นไม้ต้นนั้นแหละ
ฮะ
ครับนั่นแหละแกก็เลยไม่ได้ไม้แล้วก็แถมเรือเนี่ยเอาขึ้นมาในเครื่องก็พัง
ฮะ
ครับ อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่ลุงหมานโดน
ฮะ
ครับพอที่ต่อมาที่ทางร้านไม้เนี่ยเขานัดมาเอาไม้แล้วเนี่ยใช่ไหมป่า
ฮะฮะ
เขาก็มาปรากฏว่าที่มันตะไม้ลุงหมานเนี่ยก็ไม่มีไม้ให้เขา
เออ
เขาก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ไม้
เออ
เพราะว่านัดกันแล้วว่าจะมารับไม้วันนี้อะไรเงี้ย
เออ
ตอนแรกลุงหมานแกก็ไม่กล้าเล่าป่ากลัวเขา หาว่า
โกหกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ คือไม่กล้าเล่าอ่ะ
อืม
ก็บอกว่ามันต้นใหญ่ครับมันเอาขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ
อืม
พวกไอ้ร้านพวกนายทุนพวกนี้ก็หัวเราะบอกเอ้ย ถ้างั้นลุงหาเรือให้ผม2 ลำเดี๋ยวผมหาคนมาผมจะไปเอาเองก็ได้
เออ เออเออ
ตอนแรกลุงหมานบอกไม่ไป คือยังไงแกก็จะไม่ไปแหละป๋าเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่ไป
เออ
สุดท้ายก็เลยแกก็เลยเล่าให้ฟังป๋าว่าแกโดนผีหลอกมาตรงจุดนั้นน่ะ
เออ
แกบอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่าที่ว่าเขา สมัยก่อนนี่เขาฝังกันป่าเขาฝังเขาไม่ได้เผาด้วยเขาฝังใต้คือใต้พื้นน้ำตรงนั้นน่ะบริเวณนั้นน่ะเป็นศพหมดเลยเป็นป่าช้าเก่า
ครับ
แกก็เลยบอกว่าผมโดนกับน้องเกือบจะเอาตัวไม่รอดเรือผมก็จมแกก็เล่ารายละเอียดในป่า
อา ฮะ
แล้วไอ้พวกนายทุนพวกนี้มันเขาก็ไม่เชื่อป๋าเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ้าแกเขาก็เลยให้ตังค์ที่หมานมา 3,000 ให้ตังค์ลุงหมานเนี่ย 3,000
ครับ
ให้เป็นธุระหาเรือให้แล้วก็ไปชี้จุดว่าไม้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะไปเอาเอง
อา
พอไอ้ลุงหมานเห็นตังค์อีกก็ใจอ่อนป๋า
อืม
เพราะตัวเองก็ไม่ค่อยมีไง
อืม
ไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ย พอคืนที่จะไปเอารอบเนี้ยรอบที่สองเนี่ยป๋า
ครับ
ปรากฏว่าร้านไม้ร้านเนี้ย เอาคนมา6 คน เป็นวัยรุ่นประมาณสัก 20 กว่าๆป๋า
ครับ ครับ ครับ
ครับ มีคน6 คน แล้วก็ ลุงหมานคนหนึ่งก็เป็น7 คนป๋าแล้วก็ใช้เรือหางยาว2 ลำ
ครับ
เหมือนเดิม แต่ว่าแพน่ะ ก็คือเช่าที่เช่าลุงหมานไปเลยแพก็คือแพลุงหมานละแพเดิมนั่นแหละ
ครับ
แพลอกทุกอย่างของลุงหมานหมดเลยแล้วเขาเหมาจ่าย 3,000
ครับ
ครับเขาก็ไป พอเรือไปจอดเทียบท่า2 ลำแล้วก็แพก็อยู่ตรงกลางเรือ ป๋านึกภาพตามนะป๋า
ครับ
ตรงกลางระหว่างเรือเนี่ยมันจะเป็นแพป๋าแพ
ครับ
เป็นถัง2 ลิตร2 แถว
ครับ
อันมีคานเหล็กข้างบนแล้วก็มีรอก2 ตัว
ครับ
เขาก็จะใช้เรือหางยาว2 ลำนี่มาเทียบข้างแพนี่แหละ
ครับ
ตรงกลางแพนี่จะเป็นช่องว่างเพื่อจะเอาไม้ขึ้น
ครับ
พอได้จุดปุ๊บ ลุงหมานก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้คนหนึ่งต้องดำลงไปตรงนี้เอาโซ่ลงไปคล้องตรงจุดนี้
ครับ
อีกคนหนึ่งก็ห่างประมาณ5 เมตรก็ลงจุดอีกจุดนี้
ครับ
เอาโซ่ลงไปคล้องช่วงปลายของไม้ต้นไม้ป่ะ
ครับ
แต่แกก็ ใจลูกตุ้มต่อมๆละป่ะเพราะคนมันเพิ่งทนโดนมาอาทิตย์เดียวเองใช่ไหม
เออ ครับ
แต่ตังมันอยู่ในกระเป๋า 3,000 แล้วแกก็อุ่นใจ คือตังอะได้แล้วไงแต่ว่าไอ้ผีนี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ยแกก็ตุ่มๆต่อมๆแล้วล่ะ
เออ
ทีเนี้ยพอเด็กวัยรุ่น2 คนป๋าดำลงไปใช่ไหม
เออ
ข้างบนก็จะส่องไฟ รอ ไม่กี่อึดใจป๋ามันก็โผล่พรวดขึ้นมา
ครับ
มันบอกว่าอะไรไม่รู้มันมาเกี่ยหลังมันอะอะไรอย่างเงี้ยป๋า
เออ ครับเหมือนที่ลุงหมานโดนเลย
ใช่ใช่มันไล่มันเลียมันเกี่ยอยู่ตรงกลางหลังกลางคออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลุงหมานก็เริ่มแล้วเริ่มตั้งท่าแบบสตาร์ทเรือแล้ว แต่ว่า ด้วยที่ว่าไม่รู้ไงเด็กสองคนนั้นก็ทำจนเสร็จป๋า
ครับ
คือคล้องโซ่คล้องอะไรจนเสร็จเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนน่ะชักรอก รอบนี้เนี่ยปรากฏว่า พอไม้มันโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้สักระยะพอที่จะลากได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ทันที่จะสตาร์ทเรือแล้วก็ลากเข้าฝั่งป่า
ฮะ
โผล่ขึ้นมาอีกเป็นทีนี้เป็นร้อยเลยป่า
โอ๊ยเหมือนเดิมเลยเหรอ
ล้อมเรือหมดทุกด้านเลยป่า
ว้าย ครับ
คือแสงไฟทุกคนมีใช่ไหม
ฮะ
ส่องไฟดูเนี่ยคือ ดูทั้งตาทั้งหน้าเนี่ยคือเละป่าเละเลย
หัน อืม โอ๊ย
บางตัวบางศพนี่ก็คือตาบางทีตาไม่มีป่ะ
เออ
ที่เห็นกันคืนนั้นนะที่ลงมาเล่ามา
ฮะ ฮะ
จนสุดท้ายเนี่ยแรงที่จะสตาร์ทเรือก็ไม่มีป่ะ
เออ
ลุงมานแกก็โดดเหมือนเดิมโดดก่อนเลย แล้วก็พวกนี้เด็กวัยรุ่นพวกนี้ก็โดดตามป่ะ
ฮะ
โดยที่ว่าบางคนไม่ทันคิดว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น
ว้าย อืม
ป๋าก็คิดสภาพดูทีเนี้ยพอตอนเช้ามาเนี่ยปรากฏว่าเข้าฝั่งได้แค่2 คนก็คือลงมานกับวัยรุ่นอีกคนเดียว
โอ้ ตายห่าเหรอ
ใช่ครับ ปี 2510 ตอนนั้นที่ว่า มีข่าวออกมาไม่รู้ว่ามันผมก็ไม่รู้ว่าดังไม่ดังแหละแต่ว่า ปีนั้นน่ะก็คือบ้านที่เนี่ย จมน้ำ5 คน
ฮะ
แล้ว5 คนที่จมลงไปป่า ไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยนะป่า
อ้าวเหรอ
ครับพอเขาเอานักประดาน้ำมางมเพราะว่าทำบ้านธรรมดาเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้อะไรเยอะแยะเลยป่ะ
ฮะ
ต้องดึงต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาศพขึ้นมาได้ทั้ง5 ศพ
ฮะ
พร้อมกับเรือ2 ลำที่จมอยู่ตรงนั้น
เออ
นั่นแหละป๋าก็เลยเนี่ยโรงพยาบาลก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยเลิกเลยไม่เอาไม้แล้ว
ฮะ
ทุกวันนี้ไม้บริเวณนั้นเนี่ยก็ยังสมบูรณ์อยู่นะป่านะยังไม่มีใครเข้าไปแตะมัน
โอ้
ก็ยังเป็นบ้านปลาอาจจะมีบางส่วนที่มันปลูกก่อนไปตามธรรมชาติแหละ
ฮะ
จุดนั้นก็คือเป็นจุดที่ วางข่ายดักปลาหวานแหไม่ได้เลยป่าเพราะมันจะรกใต้น้ำจะรกมากเลยเป็นตอไม้แล้วก็มีต้นไม้เยอะๆ
ฮะ พี่เล็กผมถามหน่อยสิอันนี้เป็นความรู้ว่า
ครับ
ทำไม ทำไมตรงบริเวณที่เป็นป่าช้าเก่าต้นไม้แถวนั้นทำไมวิญญาณตรงนั้นถึงหวง
เขาน่าจะเป็นพื้นที่ของเขาไม่ป่าเพราะว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นมานานไง
อืม
เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเลยป่าผมว่านะ
ซึ่งแน่นอนอาจจะเป็นทั้งวิญญาณทั้งผีสางนางไม้อะไรแบบนี้ป่ะที่อยู่กับต้นไม้
เขาก็เลยไม่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยป่าตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อาจจะเป็นนางไม้ ที่อยู่กับต้นไม้ ก็เป็นไปได้นะมันเหมือนกับแบบ เหมือนกับมีอย่างข่าวต้นตะเคียนที่อยู่ใต้น้ำแล้วถึงวันหนึ่งเขาอยากจะขึ้นก็ขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ที่วัด อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ทำพิธีขึ้นไม่ได้หรอกป๋า
มาทำพิธีถูกไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ
ถ้าไม่ทำพิธีถูกต้องมันก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาก็เฮี้ยนไง
เออ อืม อืม
เพราะไม้ตะเคียนนี่ไม่มีใครเอาขึ้นมา
เขา
ใช้อะไรอยู่แล้วไง
ถึงเวลาเขาต้องขึ้นเอง
ขึ้นมาก็ต้องไปอยู่วัด
เออ เออพี่เล็กแล้วไม้ที่ลุงหมานแกเอาขึ้นมาก่อนหน้าไม้ที่ อยู่ ใต้เขื่อนอะที่ไม่ใช่ตรงป่าช้านะ
ครับ
ตรงนั้นไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับ ก็เป็นไม้ เล็กๆกับป๋าสัก ต้นสักต้นขาอะไรพวกเนี้ยที่มันเหลือแต่แก่นนะมันเหลือแต่แก่น
อ่ะไม่อ๋อ เออ เออ
ว่าเนื้อไม้เนื้อมันผุหมดแล้ว
ฮะ
เหลือแต่แก่นที่เอาแกะขึ้นมาเผาถ่านบ้างมาทำเสารั้วเสาอะไรบ้างนั่นแหละใช่ไหม
เออ ที
แต่ว่ามันก็เป็นไม้ทั่วๆไปมันก็คงแบบไม่มีอะไรใช่ไหม
่ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ตรงส่วนที่เป็นป่าช้าเนาะไม่เป็นไร
ใช่ครับเพียงแต่ว่าตรงจุดนั้นนะมันเป็นป่าช้าเก่าที่แกเล่าคือต้นไม้แต่ละต้นป่ามัน2
ไม่ติดอาถรรพ์มาเออ
คน 3 คนโอบอะ
อืม
พอมันโค่นมันทับกันอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วโอ้โหแต่ละต้นนี่ ยังสมบูรณ์อยู่เลยแกบอกว่ายังสมบูรณ์อยู่เลย
เออ ฮะ
ครับ ซึ่งไม่รู้นะว่ามันจะมีต้นตะเคียนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้แกก็ไม่รู้
เออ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 โอ้น่ากลัว
แกก็เลยว่าน่าจะโดนผีพายพวกเนี้ยเล่นงานมาจน
ฮะ
มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น
คือแล้วทำแล้ว
ครับก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องนึง
พี่เล็กผมถามนิดนึงแล้วทำไมเขา ไว้ชีวิตลุงหมาน
ผมว่าแกน่าจะเป็นคนพื้นที่แล้วแกน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างป่าเพราะว่าสมัยตอนที่ยังไม่ได้สร้างเขื่อนเนี่ยแกก็มีไปบวชอยู่ที่วัดวัดนี้เหมือนกันนะป่านะ
เออ
เหมือนกับว่า แกหาอยู่หากินบริเวณนี้มานานไงเขาอาจจะแค่ แสดงตัวให้เห็นว่าไม่อยากให้เอาขึ้นไป
เออไม่ให้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เขาก็เลยไม่ดึงพี่หมาลงน้ำไปมาแกยังสามารถเข้าฝั่งได้อยู่กับน้องอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคนต่างถิ่นมาปุ๊บเนี่ยมาเอาไม้ป่าปรากฏว่าไม่ได้เลยตายเลยตอนนี้ตาย5 คน
อืม อืมแล้วไม้ทับแล้วซึ่งเอาความเป็นจริงโดยธรรมชาตินะคุณผู้ฟังคนจมน้ำอ่ะมันกระจัดกระจายเพราะว่ายไปคนละทิศคนละทางอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะ แต่ว่าตอนจมตอนไปงมศพขึ้นมาไม้ทับอยู่5
ครับ
คนเนี่ยซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะนอกจากใช้คำว่าอาถรรพ์อย่างเดียวแหละ
ใช่ครับ เป็นกิ่งมันทับมั่งลำต้นมันทับมั่งอ่ะ
เออ ฮะ
ก็คือต้องใช้นักประดาน้ำอ่ะที่มี ถังออกซิเจนอ่ะปาลงไปเอาอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลย
อืม
กว่าจะเอาขึ้นมาจะได้ครบ5 ศพเนี่ยปาไปเกือบครึ่งวันอ่ะ
อืม นะครับ โอ้น่ากลัวน่ากลัว
ครับผม
ยังมีอีกหลายเรื่องใช่ไหมพี่เล็ก
โอ้เยอะครับป๋า
เออ
มัน ประสบการณ์คนสมัยเก่ามันเยอะ
ใช่ เรื่องคนสมัยเก่าเยอะมากแต่บางทีเขาก็ ไม่ค่อยเล่านะเขาบอกยกเว้นลูกหลานคนใกล้ตัว
โอ้บางคนเขา เออถ้าเขาไม่สนิทเขาก็ไม่เล่าลงป๋าเขาจะหาว่าเรา
ใช่
คิดว่าเขา อะไรสักอย่างนึงเขาก็ไม่จะเล่าครับ
อืมอืมอืม
ถ้าสนิทกันอย่างลุงหมาเนี่ยโอ้โหลุงหมานี่เรื่องเล่าเยอะเลยป๋าเป็นซีรีส์เลยผมฟังแกมา3 ปีเนี่ย
เหรอตอนนี้ลุงหมานให้
เดี๋ยวจะทยอยทยอยมาเล่าอยู่
60กว่า
ครับผมน่าจะเข้า70แล้วล่ะแต่ว่าแกก็แข็งแรงอยู่
เออ โอเคได้ยังได้ฟัง
บางวันบางครั้งกิน ไปเขื่อนกันกับผมเนี่ยบางทีผมก็เรียกลูกพี่
เออ ไปเขื่อนไปเขื่อนนี่แกเคยชี้ให้ดูว่าตรงนั้นอะเว้ย
คอเดียวกัน
เล็กนั่นน่ะที่ลุงไปงมอ่ะ เคยชี้
ใช่ใช่ป๋า
เหรอ
จุดไหนจุดไหนตอนนี้ผมเริ่มรู้หมดแล้วเพราะว่าไปอยู่3 ปีแล้วเขาก็ลงน้ำเกือบทุกวันถ้าไม่มีธุระอะไรอย่างนั้นแต่ช่วงนี้เกี่ยวข้าวก็เลยไม่ได้ลง
เออ ฮะ อืมอืมจะหาปลาแถวนั้น
ครับ
อ่าฮะโอเคสนุกเชียวพี่เล็กสนุก ขอบคุณมากครับพี่เล็ก
ครับผมป๋าครับ
วันหน้ามาอีกนะจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ